หมดมา
ก็ถูกกับเธอ
วันนี้ เรามาขายเอสนะคะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ผู้ใดมักเบิงเอ้ยบแมนมักดื่มเอสนะคะ ก็ซื้อเอสนะคะทุกคน อุ้ยมันจะไปอีสานแต่มันก็ไม่ได้ งั้นผสมผสมนะคะ
ผสมไปได้เลยน้องเบน
เอสโคล่านะคะเขาปรับสูตรใหม่ อ่า ปรับสูตรใหม่ยังไง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ถ้าอยากซื้อวันนี้
เหมาะกับ Gen Z หรือน้องๆที่อยู่หน้าเวที
ดีเจเบสใส่เอวลอยไว้ใจได้ไหม ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้รีบขับรถไปทำงานที่ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมา โดยงานนี้ได้มาร่วมงานกับทางเอสโคล่าโดยเป็นการโปรโมทเครื่องดื่มสูตรใหม่รวยทอง ขายเอสสูตรใหม่รวยทอง เรียกได้ว่าสาวเบสเป็นอีกหนึ่งสาวที่ดึงดูดแฟนคลับได้มากเลยทีเดียวค่ะ เพราะมีแฟนคลับจำนวนมากรอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบส โดยงานนี้มีจังหวะที่สาวเบสเองได้เป็นดีเจสาวแสนสวย แถมวันนี้ยังใส่ชุดที่โชว์หน้าท้องทำให้เห็นความลีนและหน้าท้องร่อง สิบเอ็ด อย่างชัดเจน โดยงานนี้แฟนคลับเองก็แทบจะไม่ไว้ใจในตัวสาวเบสแล้วล่ะค่ะ ก็เพราะสวยขาวออร่าขนาดนี้ ต้องเผลอใจตกหลุมรักสาวเบสไปตามๆกัน โดยงานนี้แฟนคลับมากมายก็ต่างมาคอมเมนต์ วิดีโอนี้อาทิน้องเบสหนูจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะ เป็นการขายที่สนุกมากๆ ขายเก่งจริงๆ แบบนี้จ้างอีก คนสวยขายเก่ง คนสวยขายเก่งน่าดูขอให้ปังๆ สาวสวยสาย entertain ต้องยอมเขาละสวยเก่งน่ารักขายเก่งมาก เพราะการเป็นดีเจเบสครั้งนี้เป็นการไลฟ์ขายของเอสโคล่ารสชาติต่างๆนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ได้งัดภาษาอีสานมาเพิ่มความน่ารักและเอาใจ แฟนคลับชาวโคราชไปเต็มๆ แบบนี้เขาเรียกว่าอยู่เป็นรู้งานแบบสุดๆ ถูกต้องไหมคะสาวเบส แค่นี้แฟนคลับก็ไม่รู้จะหลงรักยังไงไหวแล้ว ยังทำขนาดนี้จะไม่ให้หลงรักมากขึ้นได้ยังไงคะสาวเบสขาเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับสาวเบสด้วยนะคะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ